สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาน้องซิมผมเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ผมที่เราโหลดมานะคะ มีปัญหาแบบนี้เลยนะคะ จะมีการแก้ปัญหายังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ กดที่จุด 3 จุดนะคะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าเกมนะคะ เลือกหน้ากราฟิกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาดูที่โหมดโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็เอาติ๊กถูกออกไปเลยนะคะ หลังจากที่เราเอาออกแล้วนะคะ ก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ หลังจากที่เราบันทึกการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดออกจากเกมและทำการเข้าเกมใหม่อีกครั้งค่ะ นี่นะคะเราก็ได้ทำการเข้าเกมใหม่อีกครั้งนะคะ ก็จะพบว่าปัญหาของน้องซิมนะคะ ได้หายไปแล้วนะคะ กลายมาเป็นผมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวซิมเมอร์ทุกคนเลยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดหรือว่าพูดตรงไหนงงๆไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ